มาเก็บข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วทีนี้เราเราเห็นที่วัดปราสาทมีโบราณวัตถุ
ใช่
ก็เลยมาทำข้อมูลก็คือก่อนก่อนหน้านี้หนูหนูกับ นักวิชาการเกษตรเนาะพี่โน้ตมาลงคือลงมาเก็บพื้นที่บางส่วนแล้ว
อ่า
ก็เลยก็เลยอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าโบราณวัตถุที่อยู่ตรงนี้คือ คือมีคนเอามาไว้ใช่ไหมคะ ตรงตรงที่อยู่ด้านด้านข้าง
โบราณที่อยู่ในวัดอยู่แล้วเขาเอามาตั้ง
อ๋อ
มาตั้งหลวงพ่อมาเอามาตั้งไว้เยอะมากเมื่อก่อนมันจะมีปราสาทอยู่ตรงเนี้ยอยู่ทางมุมที่ใต้
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนมีปราสาทอยู่แล้วก็มีปราสาทเก่า
ปราสาทเก่า ถึงว่าชื่อวัดปราสาท
ใช่มีปราสาท นั่นแหละมีปราสาทอยู่แล้ว
ค่ะนี่แหละข้อมูลข้อมูลตรงนี้ป้องเนกับผอยังไม่ทราบ
เราเราหาข้อมูลอยู่
อ่า
คิดคิดว่าแบบคิดว่ามีชาวบ้านชาวบ้านเขาคือเหมือนค้นพบจากที่อื่นแล้วก็เอามารวมไว้
โอ้ อ๋อไม่ใช่ที่นี่นี่มันมีปราสาทเก่าอยู่แล้ว
อ๋อแต่จริงๆคือเดิม อ๋อ
แต่ว่าไม่ไม่ได้
เพียงแต่ว่าตอนที่เขามาขุดลอกสระตรงนี้แล้วเขาปล่อยไปเห็นปราสาทเห็นอะไร ที่เป็นรูปนี่ยังมีร่องรอยของปราสาทยังอยู่
ตรง ตรงตรงตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่านี่เห็นปราสาทมันจะมีอยู่มุมนี้
นี่ไงนาแอนได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ
จะมี
ชั้นสองนี่ยังมีเหลืออยู่ไหมคะโบราณวัตถุ
มีของ ขึ้นไปดูก็ได้
มีมีอยู่ใช่ไหมคะ
ก็อยากให้
จะให้ลุงยนต์พาขึ้นไปดูอยู่ชั้นสอง
ก็หนู หนูเคยขึ้นไปดูอยู่
โอ้ยดี
แต่
ค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ว่ามีแต่ มีแต่
ตู้
ไม่ค่อยได้ขึ้นไปมีแต่ขี้นกเยอะเลย แต่โยมต้องอยาก
ต้องเอากล้องของหลวงพ่อ
เคยเคยขึ้นไปอยู่ครั้งหนึ่ง
เอากล้องหลวงพ่อ
จะมีกระมังแล้วก็เศษ วัตถุโบราณที่แตกนะคะก็มีตู้เก็บ
อ๋อ
เดี๋ยวให้น้องถ่ายให้ไหมคะ
จะมีภาชนะถ้วยจานชามกระติกอะไรเก่าๆนะคะ
อ๋อจะ
ขึ้นไปดู
น้องถ่ายให้หลวงพ่อถ่ายภาพนิ่ง
ตอนสมัยหลวงพ่อประหลัด หลวงพ่อ ประหลัดเรียบหลวงพ่อประหลัด
อ๋อ
พระเรียกเป็นพระครูนี่แหละพระครูที่พระครูประสิทธิ์เนี่ยท่านได้เป็นสมณศักดิ์เป็นพระครูแล้วนะแต่ท่านมรณภาพแล้ว
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะตอนนั้นหนูมาทันพระท่านพอดีท่านได้พาได้พาที่ขึ้นไปชมด้านบน
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ของโบราณบางส่วนยังมีอยู่
ค่ะ
บางบางส่วนใช่ไหมคะ
ถ้าขึ้นไปดูก็ได้
เราจะว่าขออนุญาตหลวงพ่อ
ต้องขออนุญาตขึ้นไปชมเก่า
ขึ้นไปดูเลยก็ได้ปราสาทเก่า
ปราสาทเก่าแก่
ปราสาทเก่าแล้วก็
อ๋อ
ที่นี่ชาวบ้านเขาจะ แบบ โชคดีนะแบบคือเป็นวัดเก่าแก่โบราณแล้วที่ตรงนี้เขาจะกันไว้ให้วัดโดยเฉพาะเลย
แต่ชาวบ้านเขาไม่รู้ใช่ไหมคะ
ประมาณสี่สิบหกสิบไร่ที่
นี่ไงเราอัปเดตล่าสุดแล้วเพราะว่าหนูเองก็จะลงพื้นที่แล้วก็คือเก็บข้อมูลภูมิปัญญา
ใช่
ภูมิปัญญาแล้วก็พอดีเรามาพบเห็นเนาะตรงโบราณวัตถุตรงนี้ก็ทีแรกเข้าใจว่าแบบเหมือนคนพบคือเจอที่อื่นแล้วก็เอามาวางไว้คือเอามารวมไว้ที่นี่แต่จริงๆก็คือเดิมเป็นเป็นภาษาเราด้วยนี่นี่ก็จะเป็นคลิปคลิปวิดีโอหนึ่งที่ที่หนูกับทีมงานนะคะได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลด้วย
อ๋อ เป็นปราสาทเก่าแล้วก็ได้
เรื่องเอาเอาความหลังพอ
อดีตหลวงพ่อ เจ้าวาดรักษาการเจ้าวาดหรืออดีตเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อปัญญา ท่านจะวุฒิสุนทรเนี่ยท่านจะมาสร้างตรงนี้กั้นแล้วก็มีเอาของโบราณมาตั้งไว้เพื่อจะรักษาตรงพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นป่าเพราะวัดจะต้องมีพื้นที่ป่านี้
ค่ะ
เมื่อก่อนจะเป็นที่โล่งๆกุฏิจะอยู่ตรงนู้น จะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วที่ตรงนี้คือมันเป็นของ ของโบราณเก่าที่อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ไปดูเกวียนดูอะไรที่กุฏิอาตมาจะรักษาไว้เกวียน
เราเคยขึ้นไปแล้วเนาะตรงนั้นเกวียน
ตรงนั้นไปแล้วค่ะ
มีเกวียนแล้วก็มีกลอง มีกลองตรงนั้นขึ้นไปแล้ว
จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกแต่ไม่รู้ไปไหน
แต่ข้างบนยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปเดี๋ยวจะขออนุญาต
ขึ้นไปตอนนี้เลยก็ได้
ไปเก็บข้อมูล
ขึ้นไปแป๊บหนึ่งก็ได้
ให้ ค่ะจะได้เก็บ
อย่าเพิ่งปิดเลยเปิดไว้ก่อน
เดี๋ยวหนูจะได้ เก็บเก็บข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ขึ้นไปเลยก็ได้ตอนนี้ก็ได้จะยก
วันนี้ วันนี้มาได้ได้งานหลายอย่างเลยค่ะขอบคุณค่ะหลวงพ่อ
เออจะ อืม เป็นประโยชน์จ้ะ
ขอบคุณมาก
นี่มีพวกเยอะแยะเลยของโบราณ
นี่มีกลองด้วย
งบมามาสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์แห่งพิพิธภัณฑ์ชุมชนเมื่อท้องถิ่น
พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น
ของวัดปราสาทเจดีย์ม่วง
มันติดตรงเรื่องหนึ่งนะคะเรื่อง
ที่
การใช้จ่ายงบที่ว่าเป็นของหน่วยงานวัดอย่างเงี้ยจะยากหน่อย ถ้ามาปกติมันก็ว่า
ช่วย ทาง ทางวัดเป็นลักษณะโครงการอะไรอย่างไรแล้วทางวัดก็จะทำเป็น
สวัสดีค่ะวันนี้โป้งเหน่งนะคะกับทีมงานก็ได้มีโอกาสนะคะมาที่วัดปราสาท
อยู่ที่ลักษณะ
ได้ขึ้นมาดู
ทีนี้เขาเลยซ่อมมาให้
ของเก่าโบราณนะคะที่วัดได้มีโอกาสขึ้นมารีวิวของดีที่วัดปราสาทนะคะ มีมีไหโบราณ ด้านหลังนะคะจะมีวัตถุโบราณ เยอะอยู่นะคะซึ่งหลวงพ่อใจดีนะคะวันนี้ได้เปิดเปิดห้องนะคะให้พวกเราขึ้นมาชมนะคะ
ปราสาท เมื่อก่อนมันมีปราสาทเก่านี่เป็นหินปราสาทอันใหญ่นะหินปราสาทของโบราณ เมื่อก่อนปราสาทจะอยู่แถวโบสถ์อันนี้ใกล้ๆโบสถ์
อืม
ปราสาทเก่า นี่มีอยู่สองชิ้นแค่นี้แหละตอนที่เขามาทำถนนขุดสระนี่ก็พากันยกไปแล้วไปขายบ้างพวกนั้น
นี่จะเป็นจะเป็นหินเนาะจะเป็นหิน
หิน หินขุดเจอ
หินขุดเจอเดิมที่นี่จะเป็นปราสาทเก่าด้วยนะคะ
ที่ เป็นปราสาทเป็นปราสาทเก่าอีกอีกส่วนหนึ่งหายไป
แต่อยากจะรู้ว่าตรงปราสาทเก่าเห็นหลวงพ่อว่าอยู่ตรง
หาร
อืมคุณยนต์ไหมทองค่ะอดีตสมาชิกหมู่ที่หกบ้านปราสาทนะคะก็ได้ให้ข้อมูลนะคะว่าที่บริเวณนี้นะคะภายในบริเวณวัดปราสาทเดิมเคยเป็นปราสาทเก่าวันนี้โป้งเน่งมากิจกรรมนะคะวัดประชารัฐก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่นะคะ แล้วก็ได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมโบราณวัตถุได้ถูกเก็บไว้นะคะซึ่งด้านบนชั้นสอง ของของวัดนะคะก็จะมี ก็จะมีของโบราณ เยอะแยะมากมายเลยนะคะก็อยากจะขับเคลื่อนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะคะเพื่อที่จะเป็น แหล่งเรียนรู้ให้กับน้องๆเยาวชนต่อไปนะคะต้องขอขอบคุณนะคะอดีตสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลตะอองนะคะหมู่ที่หกขอบคุณค่ะโทยแดนนี้
ทางตะโด
ตาดอตาดอภาษาไทยกระดิ่งควายบอกต้องถามหลวงพ่อแดงเนาะนี่ไงกระเชอกระเชอมาแล้ว